เพื่อนๆ เคยไหม ตอนที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น เราตั้งใจพัฒนาตัวเอง อยากเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าเดิม แต่แทนที่เราจะรู้สึกมีความสุข เรากลับรู้สึกเหงามากกว่าเดิม ป้าเจนอยากบอกว่า นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ เพราะความเหงามักจะเดินเคียงคู่มากับการเติบโตเสมอ เมื่อเราตัดสินใจเดินออกจากสิ่งเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี วงสนทนาที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ หรือสภาพแวดล้อมที่กดเราไว้ ให้อยู่ในกรอบเดิม เรากำลังเลือกตัวเอง แต่ในเวลาเดียวกัน เราก็สูญเสียบางคนไปด้วย ป้าเจนจำได้ช่วงที่เริ่มเปลี่ยนวิธีคิด จากคนที่อยากให้คนอื่นเข้าใจ กลายเป็นคนที่อยากเข้าใจตัวเองมากกว่า มันเป็นช่วงที่เงียบมาก เพื่อนเก่าบางคนค่อยๆหายไป บทสนทนาที่เคยสนุกกลับกลายเป็นสิ่งที่เราไม่อินอีกต่อไป ตอนแรกป้าเจนก็เศร้านะ คิดว่าทำไมเรากลายเป็นคนแบบนี้ ทำไมเรารู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งที่เราควรจะดีขึ้นแล้วไม่ใช่หรอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ป้าเจนถึงเข้าใจว่า ความเหงาไม่ได้แปลว่าเราผิดทาง มันคือสัญญาณว่าเรากำลังเติบโต คนส่วนใหญ่ไม่พูดถึงด้านนี้ของการเติบโต เพราะทุกคนชอบพูดถึงความสำเร็จ แต่ไม่ค่อยพูดถึงความว่างเปล่าที่มากับมัน ตอนเราเริ่มมองเห็นความจริงในชีวิต เราจะเห็นว่าบางอย่างไม่เข้ากับเราอีกต่อไป คนบางคนไม่ได้ผิด แต่เขาแค่ไม่สามารถเดินบนเส้นทางเดียวกับเราได้แล้ว และนั่นคือสิ่งที่ต้องยอมรับด้วยใจที่โตพอ ในทางจิตวิทยา ความเหงานี้เรียกว่าช่วงเปลี่ยนผ่านของอัตลักษณ์ คือช่วงที่เรากำลังกลายเป็นคนใหม่ แต่คนรอบตัวยังเห็นเราเป็นคนเดิม และนั่นทำให้เรารู้สึกไม่เข้าพวก เรายังอยู่ที่เดิม แต่หัวใจเราไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว ป้าเจนอยากให้เพื่อนๆมองความเหงานี้ให้ต่างออกไปนะ อย่ามองว่ามันคือความผิดพลาด แต่ให้มองว่ามันคือค่าผ่านทางของการเติบโต เพราะความเหงาทำให้เรามีเวลาอยู่กับตัวเอง ทำให้เราเริ่มได้ยินเสียงหัวใจของเราอีกครั้ง เสียงที่อาจเคยถูกกลบด้วยเสียงของคนอื่นมานาน ในช่วงเวลาแบบนั้น มันจะมีคำถามมากมายผุดขึ้นมาในใจ เรากำลังเดินไปทางที่ถูกไหม หรือเรากำลังเสียสิ่งสำคัญบางอย่างไป แต่คำตอบของคำถามเหล่านี้ไม่ได้มาจากใครเลย มันจะค่อยๆเผยออกมาจากข้างในตัวเราเอง เพราะความเหงาไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือห้องฝึกใจที่ทำให้เราแข็งแรงขึ้น ในความเงียบของความเหงา เราจะได้เห็นความจริงของความสัมพันธ์ ใครอยู่ด้วยเพราะเข้าใจเรา ใครอยู่เพราะผลประโยชน์ และใครที่พร้อมจะเดินต่อไปกับเรา แม้เส้นทางจะเปลี่ยน และเราจะรู้เลยว่า บางครั้งการเดินคนเดียว ไม่ได้แปลว่าไม่มีใครรักเรา แต่มันหมายถึงเรากำลังรักตัวเองมากพอ ที่จะไม่ยอมลดตัวตนเพื่อรักษาคนที่ไม่เข้าใจเรา เพื่อนๆรู้ไหม หลายคนกลัวความเหงา เพราะคิดว่ามันคือความล้มเหลว แต่จริงๆแล้วมันคือการกลับมาสู่ความจริง เพราะเมื่อเราหยุดวุ่นวายกับเสียงภายนอก เราจะได้ยินเสียงเรียกจากข้างในว่าเราคือใครกันแน่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตที่แท้จริง ความเหงาหลังจากการเติบโต มันจะอยู่กับเราไปสักพัก แต่หลังจากนั้น ความสงบจะค่อยๆเข้ามาแทน ความเข้าใจใหม่จะค่อยๆงอกงามในใจเรา และเราจะเริ่มรู้ว่าการไม่มีคนรอบข้างมากมาย ไม่ได้หมายความว่าเราขาดอะไร แต่คือเรามีคุณภาพของความสัมพันธ์มากกว่าจำนวนของมัน เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ตัว แต่ทุกครั้งที่เราเลือกความจริงมากกว่าความสบาย เลือกความสงบมากกว่าการยอมตาม เพื่อไม่ให้ใครไม่พอใจ นั่นแหละเรากำลังเติบโต และการเติบโตมันมาพร้อมกับความเหงาเสมอ แต่เชื่อเถอะ มันเป็นความเหงาที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต วันหนึ่งเพื่อนๆจะมองย้อนกลับมาแล้วเข้าใจว่า ความเหงาที่เคยทำให้เรานั่งร้องไห้ แท้จริงแล้ว มันคือของขวัญจากชีวิต ของขวัญที่บอกเราว่า เราไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป อย่ากลัวความเหงา เพราะมันคือเครื่องยืนยันว่า เรากำลังเติบโตไปข้างหน้า ถ้าเพื่อนๆเคยรู้สึกแบบนี้ เคยอยู่ในช่วงที่ชีวิตกำลังเปลี่ยน แต่ต้องเดินลำพังในความเงียบ มาเล่าให้ป้าเจนฟังได้นะคะ ว่าเพื่อนๆผ่านช่วงนั้นยังไง และได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ